สวัสดีค่ะ พบกับปุ่มนะคะ และเพจมหัศจรรย์แห่งรักและกฎแห่งแรงดึงดูดค่ะ หลายๆคนนะคะที่ถามปุ่มมามากมายเหลือเกินเนาะคำถามช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับ ที่ผ่านมาในชีวิตของเขาเนี่ยเขาได้ทำผิดพลาดไปหรือเปล่านะคะ ปุ่มเนี่ยจะบอกว่าไม่มีคำว่าผิดพลาดนะคะคุณอย่าไปตัดสินตัวเองนะคะว่าสิ่งที่คุณได้เลือกหรือว่ากระทำไปแล้วนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะ คุณไม่เคยโดนตัดสินนะคะ คุณต่างหากค่ะที่เป็นคนตัดสินตัวของคุณเองว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่ประสบปัญหาเนาะและไปต่อไม่ได้เนี่ยเพราะจิตเราไปย้ำคิดย้ำทำค่ะว่าสิ่งนั้นที่เราทำไปแล้วเนี่ยมันเป็นความผิดพลาดเป็นความล้มเหลวในชีวิต และไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ผมจะบอกว่า ขอร้องนะคะอย่าคิดแบบนั้นเนาะ คุณเป็นผู้เลือกเสมอนะคะชีวิตของคุณเนี่ยคุณสามารถเลือกแล้วเลือกอีกเลือกแล้วเลือกอีกเนาะ ทุกอย่างนะคะที่มันเกิดขึ้นไปแล้วกับชีวิตของคุณเนี่ย สำหรับปุ่มนะผมคิดว่ามันคือของขวัญล้ำค่ามากเลยอะที่คุณได้รับจากจักรวาลถ้าหากว่าคุณน่ะไม่สามารถผ่านแบบทดสอบนั้นไปได้อะคุณจะไม่มีทางเข้าใจค่ะว่าคนคนนั้นเนี่ยจะรู้สึกยังไงถ้าอยู่ในสภาวะนั้นคุณจะไม่เข้าใจเลยว่าความยากจนที่มันแบบเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัสเนี่ยทำงาน7วันไม่มีวันหยุดคุณจะไม่เข้าใจคนคนนั้นเลยว่าเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะอยู่สภาวะแบบไหนร่างกายและสภาพจิตใจเขาจะเป็นอย่างไรวิธีเดียวที่คุณจะได้รับก็คือการมีประสบการณ์ค่ะในเมื่อคุณมีประสบการณ์ในสิ่งนั้นแล้วเนี่ย คุณก็แค่เรียนรู้มันค่ะและเข้าใจมันด้วยใจที่แท้จริงว่าฉันเข้าใจแล้วว่าคนแบบนั้นเนี่ยเป็นแบบไหนและนั่นล่ะค่ะคือจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณที่คุณจะสามารถฮึดขึ้นมาสู้นะคะฮึดขึ้นมาต่อสู้กับหนทางข้างหน้าค่ะผมจะบอกว่าบางคนบอกว่าฉันเจอทางตัน ฉันไปต่อไม่ได้ฉันไม่มีทางใดแล้วที่ฉันจะไปต่อได้ไม่เป็นไรค่ะคุณไปทางนี้ต่อไม่ได้คุณเลือกทางใหม่ค่ะคุณมีทางใหม่เสมอให้คุณเลือกค่ะอย่างเช่นสมมุติว่าคุณจะไปเชียงใหม่ใช่ไหมคะแล้วคุณคิดไว้แล้วว่าเดี๋ยวคุณเนี่ยจะไปเชียงใหม่แล้วเดี๋ยวแวะพิษณุโลกแล้วก็จะต่อยาวไปเลยที่เชียงใหม่ใช่ไหมแต่ว่าเผอิญว่าพอไปถึงพิษณุโลกแล้วเนี่ย ถนนดันขาด คุณไปเชียงใหม่ต่อไม่ได้ คุณจะล้มเลิกแผนไหมคะ คุณก็มีทางอื่นนี่ที่คุณจะไปเชียงใหม่ต่อได้ถูกไหม คุณอาจจะรอหยุดพัก สักแป๊บหนึ่ง แล้วคุณก็หาหนทางใหม่ว่าถ้าฉันไปทางสายนี้ไม่ได้เนี่ย ฉันสามารถไปทางสายไหนได้บ้าง ที่ฉันจะไปถึงเชียงใหม่ได้ หรือคุณก็กลับมากรุงเทพค่ะ แล้วคุณก็นั่งเครื่องจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งถูกไหมคะ แต่บางคนเขาก็หยุดแค่พิษณุโลกค่ะ เขาไม่ไปต่อแล้ว เพราะเขาคิดว่าชีวิตนี้ฉันไปต่อไม่ได้อีกแล้ว เพราะความคิดกลับมาที่เรื่องเดิมเลย เป็นเพราะความคิดของเราทั้งนั้นค่ะ ที่เราจำกัดความสามารถของเรา ที่เราจำกัดหนทางที่จะนำสู่ความสำเร็จ เป็นเพราะเราทั้งนั้น ไม่มีคำว่าผิดพลาดนะคะ แล้วก็ไม่มีคำว่าล้มเหลวในชีวิตเลย ถ้าคุณคิดที่จะเริ่มต้นใหม่และหาทางใหม่ ที่จะฟันฝ่าทุกๆอุปสรรคนะคะ ที่จะกลับมาเป็นตัวคุณที่เข้มแข็งเหลือเกินนะคะ และคุณต้องเข้าใจถึงสภาวะการที่คุณได้เผชิญทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เมื่อคุณเข้าใจแล้วเนี่ย คุณก็จะต้องกลับมาเซตตัวเองแล้วค่ะว่า วิธีไหนที่ฉันจะเดินทางไปสู่ความสำเร็จด้วยวิธีที่เร็วที่สุด ลัดที่สุด และเห็นผลที่สุด เพราะคุณได้รับประสบการณ์ที่คุณเรียกว่าความผิดพลาดมาแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าอย่ามองทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเป็นความผิดพลาดนะคะ นั่นคือของขวัญล้ำค่า นั่นคือกุญแจทอง กุญแจที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณเลย ที่จะทำให้คุณนั้นได้เรียนรู้ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดค่ะผมอยากจะฝากให้ทุกคนนะคะ อยู่ในคลื่นพลังงานด้านบวกเสมอนะคะ เช้ามาเนี่ยคุณสามารถที่โปรแกรมตัวคุณได้นะ ว่าคุณอยากจะเจอสภาวะการแบบไหนนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนล้มเหลว คุณก็จะล้มเหลวค่ะ ถ้าเช้ามาคุณตื่นมาด้วยความสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะ และวางแผนตัวเองใหม่นะคะ คุณเลือกเส้นทางนี้คุณลองเขียนมันลงไปในโน้ตก็ได้ค่ะ หรือในสมุดอะไร หรือว่าเขียนลงในโซเชียลมีเดียก็ได้ว่าฉันมีแผนการยังไงที่ฉันจะเดินทางไปสู่ความสำเร็จ และฉันจะ reset ตัวเองแบบไหน สิ่งสำคัญคือการ reset ตัวเองนะคะ พอเรา reset ตัวเองเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องโปรแกรมตัวเองเข้าไปใหม่ว่าฉันต้องการเป็นคนแบบไหนที่ฉันอยากจะเป็น และฉันอยากมีความสุข คุณทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วหรือยังนะคะ คุณดึงตัวเองออกมาจากสภาวะแวดล้อมที่ทำให้คุณเป็นทุกข์แล้วหรือยังคะ ถ้ายังคุณเริ่มได้เลยค่ะ แต่ถ้าสมมติคุณรอว่าฉันอยากมีความสุข ไม่มีทางหรอกค่ะที่ความสุขเนี่ยจะวิ่งผ่านมาอยู่ตรงหน้าคุณทั้งๆที่คุณยืนอยู่เฉยๆ แล้วคุณไม่ได้เปลี่ยนทั้งจิตใจ ความคิดนะคะ แล้วก็สภาวะแวดล้อมมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างนะคะที่คุณอยากได้คุณต้องคิดและลงมือกระทำเท่านั้นนะคะผมอยากจะฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวหรือว่าผิดพลาดในชีวิตนะ คุณมีทางเลือกใหม่เสมอนะคะ และปุ๋มก็เชื่อว่าทางเลือกใหม่ที่คุณเลือกเดินนั้นเนี่ยมันจะเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมที่สุดเพราะคุณได้เรียนรู้ประสบการณ์นั้นมาเรียบร้อยแล้วผมเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ หรือใครมีเรื่องปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถ inbox มาได้ที่เพจมหัศจรรย์แห่งรักและกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ ปุ๋มเป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆนะ หรือถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ หรือฟังแล้วนึกถึงใครนะคะ ที่กำลังล้มเหลวหรือผิดพลาดอยู่เนี่ยผมอยากจะให้แชร์ออกไปนะคะ เพราะว่าปุ๋มตั้งใจจริงๆที่จะเป็นพลังบวกแล้วก็พลังความรักที่ยอดเยี่ยมนะคะ ส่งไปให้กับทุกๆคนนะ ให้ผ่านทุกๆสถานการณ์ทุกๆวิกฤตในชีวิตไปได้นะ แล้วก็พบหนทางที่สว่างแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขนะคะฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ